เคอะไรก็ไม่รู้นะ คุณแชมป์จากวงเคชินโดนะครับ พูดชื่อวงได้ป่ะ พูดไปแล้วนะสองครั้งนะ คุณเนจากวัดชลประทานนะครับไม่ใช่วัดดาว เพิ่งเพิ่งบวชมาเพิ่งบวชมา พี่ตี้ครับจากวงวีนัส ทุกคนมีวงของตัวเองหมดเลยนะครับยกเว้นผมนะครับ พี่สมิธจากวง Groove Rider ครับ วสันต์ยังทำอาหารกินได้ใช่ไหมครับ มีเจลล้างมือขายไหมครับ ผมผมตามหามานานแล้วไม่รู้นะครับ ขอซื้อขวดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวส่งมาแล้วกัน โอเค ได้แล้วได้แล้วก็ส่งมานะ เอาไหมเอาไหมหรือจะไม่เอา ไม่เอาดีกว่า เอาดีกว่าเอาดีกว่านี่นะครับซึ่ง ศึกออกมาได้ประมาณสองเดือนนะครับแต่ผมไม่ยาวขึ้นเลยนะ ไปตัดมาเพิ่มตัดมาเพิ่มนะครับก็ไม่ได้อยู่วัดดาวนะครับเป็นวัดชลประทานนะครับก็ ช่วงนี้ก็เกิดขึ้นหลังจากที่เนไปบวชมานะครับเป็นช่วงที่ก่อนจะเข้าเพลงเกี่ยวกับธรรมะเราจะให้เนแสดงธรรมก่อนนะครับ เรียกว่าช่วงคติธรรมจากทิศเนนะครับทุกคนครับ ใครมือว่างอยู่อันนี้ก็ขำเกินสิ่งที่ผมพูดมากเลยนะ น่าจะเชิญไปรายการซิทคอม พนมมือทุกคนพนมมือทุกคนนะครับรับศีลรับพรจากทิศเนนะครับ คนผู้ชายคนนี้นะครับแล้วก็ตั้งใจฟังนะครับตั้งใจฟังพูดดังๆนะพูด
โอ้ยนี่ตาไป
อะไรวะเนี่ย นี่ที่อ่านแล้วเป็น set test สติก่อน set สติก่อนโอเค เป็นเป็นที่ น่าเชื่อถือหน่อยนะ เอามา คติธรรมคติธรรมคติธรรม
เอาคติธรรมประจำวัดชลประทานแล้วกันนะครับ คิดดีพูดดีทำดีคบคนดีไปสู่สถานที่ดีครับผม
พูดพูดแบบพี่อ่างให้ฟังหน่อย
คิดดีพูดดีทำดี ไปสู่สถานที่ดี
ทุกคนจำนะครับจำนะครับแล้วนำไปปฏิบัตินะครับ เฉพาะเฉพาะท่อนหลังนะ โอเคที่ต้องเล่น คติธรรมนี่เพราะว่าเพลงต่อไปจะเกี่ยวกับธรรมะนะครับผมมีเพลงเกี่ยวกับธรรมะอยู่เพลงหนึ่ง ทีนี้แต่งขึ้นมาหลังจากที่ หมกมุ่นอยู่กับ เอ็ม วี เกาหลีมากมายเกินไปนะครับ มีคนกำลังเดินออกนะครับ ดีครับเดินได้ครับผมล้อเล่นผมล้อเล่นเชิญได้เลยครับ ทุกคนจับตาดูนะครับ ผมล้อเล่น มาแล้วครับผม one two three four องค์ศาสดากล่าวไว้ ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ ที่ยั่งยืนเป็นนิรันดร์ทุกสิ่งล้วนย่อมเปลี่ยนผันในทุกๆวินาที คงก็เช่นเธอคนนั้น ที่เดินผ่านเข้ามาตอนนี้ เธองดงามสะดุดตาเธอนุ่งสั้นโชว์เรียวขาเรียกได้ว่าเต็มที่ ต้องสำรวมสะกดใจคำสั่งสอนจำเอาไว้ท่องให้ดี ว่ามันกำลังเหี่ยวกำลังเช้ากำลังเสื่อมกำลังเอากำลังยุ่ยกำลังเน่ากำลังแย่กำลังเศร้าลงไปอยู่ทุกๆวัน โอ้ขาอ่อนคู่นั้น มันไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นในตลอดท่องเอาไว้หากคุณหมอช่วยหยุดได้มันก็ได้แค่สั้นๆทุกอย่างที่ฉันทำผิด แต่นี่เป็นแอนิเมชันยอดเยี่ยม